สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้ นะว่างลงกระหน่ำคลิปเลยนะคะ Random นะมาดู Random ความรักกันบ้างนะคะ เขานึกถึงคนในใจของคุณไว้ Random เป็นพลังงานสุ่มนะคะ ไม่มีเลือกกองไพ่ เพราะฉะนั้น อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นของใครก็ไม่รู้ เรามาสุ่มดูว่ามันตรงกับ energy ของคุณหรือเปล่านะคะ นึกถึงคนในใจที่คุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง อาจจะเป็นคนที่คุณสงสัยว่า เอ๊ะ ไม่รู้การแสดงออกของเขาเนี่ย มันดูไม่ชัดนะ เราก็เลยมาสุ่มดูว่า เอ๊ะ เขาชอบเรา เขาชอบเราแบบไหน หรือว่าเขาไม่ชอบเรา หรือว่าเขารักเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากดูเขารู้สึกยังไง หรือเขาเฉยๆดูคุณก็แบบ เป็นคนดีนะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับขั้นรักอะไรเงี้ยหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่แบบว่า friend zone ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ลองมาดูเล่นเพื่อความบันเทิงนะคะ สนุกสนุกว่า มาดูซิว่า เขาอะ รู้สึกยังไง เขารักคุณหรือเปล่า topic สั้นๆ เขารักคุณหรือเปล่า แค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วให้ดูการกระทำของเขาเอานะคะ ถ้าเขาแสดงออกว่ารักคุณก็คือรักคุณเนาะ ไพ่ไม่จำเป็นต้องตรงนะ มาดูกันนะคะ นึกถึงเขานะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่ได้แรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ โอ้ กลับหัวเนาะ คลิปนี้ไม่อ่านไพ่กลับหัวดีกว่านะ The Moon Queen of Coins เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ลึกลับ นะ คนที่มาถามไพ่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับชาวธาตุดินพฤษภมังกรนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ มี The Moon ขึ้นมาใบแรกเลย แล้วก็5เหรียญ6ถ้วย เขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ อยากจะtake action นะคะ แต่เขาก็แค่ เขาคิดนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำนะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ หรือตัวคุณ อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ เขาไม่พร้อมด้านการเงินหรือเปล่า หรือตัวคุณไม่พร้อม ก็เลยให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่พร้อมรับผิดชอบเขาอะไรเงี้ย หรือเขามีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมมีใครเพราะเขายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ในด้านหน้าที่การงานการเงิน เขามองว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันหรือคุณมองว่า ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขามองว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร นะคะ The Lover แต่มันมีไพ่ เขาอยากออก เขาก็น่าจะรักคุณแหละนะรักนะแต่รู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันบ่อยอาจจะขัดแย้งกันบ่อย มันทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์จนทำให้เขาสับสนว่าเอ๊ะ รักก็รักนะแต่จะไปต่อกันได้ยังไงในเมื่อแบบเหมือน มันไม่ค่อยมีความลงตัวมันไม่ค่อยมีความ เข้าใจคุณอาจจะดิวชาวราศีพฤษภดิวกับชาวธาตุดินพฤษภก็อยู่ในธาตุดินเหมือนกันนะคะพฤษภกันมังกร เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะคะ โทษทีนะคะเสื้อมัน พอกว้างแต่มันก็ใส่สบายเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วค่ะเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้ว แล้ววันนี้หมอเป็นหวัดมากนะคะขออภัยเสียงจะไม่ชัดนะคะ ไม่ชัดมากเลยแหละอาจจะเบาไปหน่อยเดียว นะคะใส่ไหม ไฮโรแฟน คนใดคนหนึ่งมองว่าเป็นคู่กันนี่แหละนะคะรักกันเป็นคู่กันนี่แหละนะคะคงจะเลือกคนคนนี้แหละ แต่คุณก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า อาจจะมีหนึ่งคนนะคะที่ ในหัวข้อ topic ก็คือรักไหมก็ตอบว่ารักนะคะแต่มันมีความแตกต่างมีความขัดแย้งมีความไม่ลงตัวกันมีความหึงหวงชอบทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีทั้งคู่ก็ได้นะที่มาได้แรนดอมนี้นะคะ มันก็เลยหึงหวงกันเยอะหน่อยนะคะ เห็นไหม8 เหรียญแล้วก็ อีกฝ่ายอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยขยัน8 เหรียญไม่ค่อยขยันไม่ค่อยทำงานในความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อย action หรือเปล่า น่ะใช่ คือชอบแบบมีโลกส่วนตัวสูงมากมีกำแพง7ไม้นะคะ ใน King of Swords เป็นคนไม่ชอบพูด แล้วมันทำให้อีกฝ่ายนึงรู้สึก มันจะไปต่อยังไงวะ รักกันแต่ไม่ทำอะไรนะคะ ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่ หนึ่งคนในที่นี้รู้สึกนะ ถามว่ารักก็รักแต่มันประกอบด้วยหลายอย่างนะคะ ความเป็นจริง7เหรียญกับหัว5ดาบ มีบางคนเหมือนกับว่าไม่กล้าลงทุนในความสัมพันธ์นี้ไม่กล้าเอาใจลงไปเล่นในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้หรือฝ่ายคุณก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมมีความไม่ King of Swords กับหัวนะคะเพราะว่ากลัวเจ็บ5ดาบกลัวมีปัญหากลัวทะเลาะกลัวขัดแย้งหรืออีกฝ่ายหนึ่งมีคู่แข่งเยอะ มีคนเข้ามาชอบเยอะหรือเปล่า เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะโตกว่านะแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากลงทุนในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเหมือนกับว่าทะเลาะกันบ่อยหึงหวงกันบ่อยมีเรื่องให้ปวดหัวเขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขาไม่ค่อยสบายใจ ไม่ได้เป็นพื้นที่ไม่ได้เป็น safe zone อะไรอย่างนี้หรือเปล่าให้เขา ชอบก็ชอบรักอาจจะรักรูปลุ่มหลงในรูปร่างหน้าตาแต่พอดิวเข้าไปแล้วคบกันไปแล้วนิสัยแบบว่าเหมือนเข้ากันไม่ค่อยได้นะอีกคนก็นิ่งอีกคนก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวอีกคนก็ขี้หึง นี่เริ่มยังไง เป็น ตอนแรกว่าจะไม่อ่านไพ่กลับหัวก็ต้อง เผลออ่านไปเนาะ King of Swords โอเคมีหนึ่งคนเนี่ยยึดติดอีโก้จนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลายเป็น ไม่มี commitment ต่อกันกลายเป็นให้อิสระกันทั้งคู่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ถือทิฐินะคะพอหึงหวงปุ๊บก็ไม่อยากให้ใคร control หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ รู้สึกว่า อึดอัดนะคะพอมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นคุณรู้สึกเขารู้สึกอึดอัดเขาเลย ต้องการที่จะแสดงให้คุณรู้ถึง ตัวตนของเขาว่าเขายังรักอิสระอยู่เป็น The Fool เห็นไหม The Fool Emperor นะ และเขาก็มองว่า คุณหรือเขามองว่ามีตัวเลือกมีทางเลือกนะไม่ใช่ว่าฉันจะต้องจบอยู่ที่คุณคนเดียวอะไรเงี้ยมันมีฝ่ายหนึ่งที่คิด เสียดายอยากจะไปยังอยากเลือกอยู่อาจเป็นเขาก็ได้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ยังไม่รู้สึกพอในความสัมพันธ์ Knight of Wands น่าจะเป็นตัวเขาหรือเปล่านี่ไง8ดาบฝ่ายชายอาจจะบล็อกฝ่ายหญิงนะ เพื่อจะไปคุยกับตัวเลือกเพื่อจะไปหาตัวเลือกใหม่ๆเพราะว่าอาจจะเบื่อหน่ายเพราะว่า อยู่กับ คุณหรือคุณอยู่กับเขาแล้วทะเลาะกันบ่อย Eight of Swords ตัดสินใจที่จะบล็อกนะ เพราะรู้สึกว่า ไม่ลงตัวสักที Eight of Wands อยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นไม่รู้เริ่มต้นกับใคร โอเค Empress เขาอยากหาคนที่ Wheel of Fortune เขาอาจจะคนเลือกมากเลือกเยอะนะ ไม่รู้ว่าคุณหรือเขาพลังงานไปสลับกันได้ มีหนึ่งคนในที่นี้ที่ยังอยากเลือกอยู่ แล้วก็แบบ คิดว่าตัวเขาเนี่ยมั่นใจในตัวเองว่าเขาจะหาได้ดีกว่าคุณ เขาจะหาคนที่เป็น The Empress ของเขาได้ดีกว่าคุณ หรือมีหนึ่งคนในที่นี้นะ หน้าไพ่นี้เป็นคนหนึ่งมีพ่อเป็นพ่อไม้แม่ไม้ เหมือนแบบว่าไป ตามหา The Empress ของเขา